สวัสดีค่ะ พบกับช่องปทุมรัฐสไตล์ วันนี้เราจะพาเที่ยวใต้นะคะพาล่องใต้ เราเริ่มออกเดินทางจากราชบุรี ทริปวันนี้ทริปนครศรีธรรมราช แต่เราจะเดินทางไปเรื่อยๆค่ะ เรามีเพื่อนร่วมทริปหลายคนค่ะวันนี้เก้าคน ญาติญาติพี่น้องกันทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักกันค่ะ คนแรกเลยนั่งใกล้ ๆ กันคือ พี่สาวค่ะพี่ธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เปียกค่ะ พี่เขยค่ะ อันนั้นคุณสามีค่ะ
สวัสดีหันมาไหม
คุณ คุณเฉลิมเกียรติ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะแนะนำข้างหลังนะคะ วันนี้จุดเอ่อจุดมุ่งหมายเราก็คือ เราจะไปแวะกราบพระธาตุไชยากันที่จังหวัดสุราษฎร์ แล้วก็หวังว่าเราจะได้ไปกินหอยใหญ่ที่ร้านป้ายาหอยใหญ่นะคะ เรา สืบหาค้นหามา ไม่แน่ใจว่าจะไปทันหรือเปล่า และระหว่างทางที่เราจะผ่านเราก็อาจจะแวะเที่ยวไปเรื่อยๆ ตามโอกาสและความเหมาะสมนะคะเดี๋ยวเราจะแนะนำลูกๆหลานๆข้างหลังนะคะ อ่ะคนแรกเลยลูกสาวตรงนี้นะคะ น้องจิ๊กค่ะ อันนี้ ลูกเขยค่ะ อาดี้ อ่านี่น้องตั๊กหลับอยู่นะคะแอบมองเลย และด้านหลังสุด น้องจิ๊กส่งมือ ด้านเบาะท้ายนะ น้องชายค่ะ ศักดิ์ชัยแล้วก็น้องสะใภ้ น้องออยค่ะ ตามไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โบสถ์ไม้ตาลวัดอ่างสุวรรณนะคะ หรือวัดหนองหอยค่ะ อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แวะมานมัสการที่วัดนี้ค่ะ ตามไปดูนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในของโบสถ์ไม้ตาลวัดอ่างสุวรรณหรือวัดหนองหอยแล้วนะคะ เป็นไม้ตาลทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็ตรงบานประตูบานหน้าต่างก็เป็นลายฉลุลวดลายที่งดงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนมัสการพระประธานในโบสถ์กันนะคะ ติดตามมาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พระบรมสารีริกธาตุ หรือพระบรมธาตุสวีนะคะ อยู่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ เป็นทางผ่านเป็นวัดที่สองที่เราเดินทางวันนี้นะคะ เราได้ มากราบ พระพระบรมธาตุกันค่ะ เดี๋ยวเราไปตามไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้เราถึงวัดที่สามกันนะคะ วัดพระธาตุไชยาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกราบสักการะด้วยกันนะคะ ตามไปค่ะ ค่ะ ด้านหลังของดิฉันนี่นะคะ เป็นองค์พระธาตุไชยานะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ ประชาชนคนไทยทั่วไปรู้จักกันดีเลยนะคะ ว่ามีชื่อเสียง มานานแล้วองค์พระธาตุไชยานี้นะคะ ดิฉันจะเดินไปรอบๆองค์พระธาตุนะคะ ตามไปชมกันนะคะ ตามไปสักการะร่วมกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านป้ายาหอยสดนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เข้ามาในร้านบรรยากาศคนเยอะมากๆค่ะ ทุกโต๊ะเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราออเดอร์อาหารมาได้มาสองอย่างแล้วนะคะ มีต้มยำกุ้งและปลาหมึกค่ะ และปลาลูกชิ้นปลาภูเก็ตค่ะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ร้านที่สามมาแล้วนะคะ ปูไข่ดองค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เมเจอร์ของสุราษฎร์ธานีมาแล้วนะคะ หอยใหญ่ค่ะ หอยนางรมตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวละห้าสิบบาท
หกร้อยนี่
หอยชักตีนค่ะ
นี่นี่กินกินน้ำเปลือกป่ะ
ปูดำค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ
ปูไข่
น่ากินมาก
จานละห้าพัน
ยำไข่แมงดามาแล้วค่ะ อิ่มแล้วนะคะ คุ้มค่ามากเลยอาหารทะเลที่นี่ หอยนางรมนี่หอยใหญ่ อร่อย กินแล้วฟินไม่อยากกลืนเลยอยากจะอมมันนานๆรสชาติอร่อย ปูดำเนื้อแน่นสด อร่อยมากๆ ไข่แมงดา ยำไข่แมงดายำมะม่วง หอยชักตีน ไม่เคยกินนะเพิ่งกินครั้งแรก อร่อยค่ะ เอ่อปูไข่ดองน้ำปลา ก็รสใช้ได้ สรุปแล้วภาพรวมของอาหารมื้อนี้ อร่อยทุกอย่าง ราคาก็ไม่แพงมาก ไม่สูงมาก คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ได้กินอาหารอร่อย แล้วก็สดใหม่ บางอย่างก็แปลกใหม่ กลับจากทานอาหารร้านป้ายาหอยสดแล้วนะคะ คืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองค่ะ วันนี้เราได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ เช้าวันนี้เรามาอยู่ที่ชายทะเลของขนอมแล้วนะคะ เราผ่านถนนเส้นที่สวยที่สุดของอ่าวไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่สีชนนะคะ ไปที่วัดเจดีย์วัดไอ้ไข่ค่ะ ติดตามรับชมกันนะคะ ไปค่ะ นะคะตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นที่สวยที่สุดเขาพรายดำอำเภอขนอมค่ะ เราจะเห็นว่าด้านหลังเป็นทะเลที่น้ำใสเขียวดังมรกตเลยนะคะ สวยงาม ทะเลกว้างเห็นภูเขาไกลๆ น่าจะเป็นเกาะสมุย แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภูเขานะ เป็นเส้นที่เลียบภูเขาและชายทะเล สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ถนนแคบจุดที่เขาแวะถ่ายรูปกัน เราไม่แวะเพราะว่าถนนแคบไม่มีที่จอดรถ เรามาแวะส่วนที่เขาจัดที่จอดรถไปให้ จะรู้สึกปลอดภัยมากกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อไปที่วัดไอ้ไข่เลยนะคะ วัดเจดีย์วัดไอ้ไข่ค่ะตอนนี้เรามาถึงวัดไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วนะคะ เราถวายของขอพรแล้ว เราถวายของไว้ณจุดนี้แล้วเราเราจะเดินไปอีกด้านหนึ่งเพื่อไปขอพรค่ะ ตามไปดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดยางใหญ่นะคะ มาไหว้พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์กันค่ะ อีกหนึ่งวัดนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีผู้คนนับถือ แวะเวียนมาสักการะกันมากเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เรามาสักการะพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าค่ะ ประชาชนนับถือเลื่อมใสศรัทธากันมาก จนกระทั่งเวลานี้ สี่โมงกว่าแล้วก็ยังมีประชาชนเข้ามากราบไหว้ สักการะบูชากันมากเลยค่ะ ก็เป็นที่ที่ หนึ่งที่ เราควรจะมาไหว้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อในเมืองนะคะ วัฒนธรรมของภาคใต้ค่ะ การไล่ลำมโนราค่ะ ของเด็กนักเรียน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาของนักเรียนนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านคีรีวง หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่สะพานนะคะ บรรยากาศดีดีเนาะ
แนะนำ
ภูเขาล้อมรอบเลยเนาะ ล้อม ล้อม เออ ตรงนี้มีแม่น้ำด้วยนะคะ แม่น้ำไหลมาจากภูเขา มีคนเขาลงไปยืนแช่น้ำกันเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่จุดที่คนถ่ายรูปน้ำไหลจากด้านนู้น คนก็ถ่ายรูปบนสะพานกันเยอะเลยนะคะ เป็นจุดที่ถ่ายรูปแห่งหนึ่ง แล้วด้านนู้นก็เป็นภูเขาล้อมรอบเลย ล้อมรอบด้านเลยนะคะ เราเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะคะ ที่โรงแรมไอบิสแล้วออกมาเที่ยวชมเมืองนครยามค่ำคืน ที่นี่ตอนกลางคืนนี้ไม่เหงาเลยนะคะคึกคักมากเลยเรามาที่ร้าน ร้านบังบ่าว เราจะมาดูผู้คนที่นี่นะคะ เต็มทุกร้านเลยเอ้ยเต็มทั้งร้านเลยค่ะ ป้าก็ทานอาหารร้านนี้นะมีเมนูหลายอย่างโรตีเราจะมาชิมโรตีนะที่นี่เมนูแรกที่เราสั่งมาแล้วได้แล้วคือชาโคมะพร้าวค่ะ แล้วก็ จานที่สองของเราคือโรตีไข่ซีสเอ้ยซีสชีสชีสไม่ซีสไข่ชีสชีส เรามาดูเขาก็จิบน้ำชากันไปคุยกันไป ดูแล้วเพลิดเพลินไม่เหงาเลยนะ แล้วที่ผ่านมานะร้านข้าวต้มก็เต็ม ร้านข้าวมันไก่ก็คนเต็มหมดเลยคนที่นี่ก็ทานอาหาร ตอนดึก สามทุ่มเขายังนั่งทานข้าวมันไก่กันอยู่ ก็ก็สนุกดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชิมโรตีก่อนนะคะ จานนี้เป็นจานใหม่นะคะโรตีชีสค่ะเมื่อกี้พูดผิดเป็นจานเป็นซีสนะคะ อันนี้โรตีชีสยืดๆนะคะ อร่อย ยืดๆ ค่ำคืนนี้ก็กู๊ดไนท์นะคะ ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะเช้าวันที่สามแล้วนะคะเมื่อเช้านี้ตอนตีห้าครึ่งแล้วเดินทางกลับสู่ราชบุรีนะคะตอนนี้เรามาแวะที่จุติมา จุติมาไข่เค็มเพื่อซื้อไข่เค็มไชยาเป็นของฝากค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าสวนโมกของท่านพุทธทาสนันทภิกขุค่ะ แวะเข้ามากราบนมัสการนะคะ ป่าร่มรื่นสวนโมกด้วยต้นไม้ใหญ่สูงมากเลย เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะของผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา เข้ามารู้สึกเย็นใจเย็นกายสบายดีจริง ๆ เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราออกไปเราก็จะไปเดินทางต่อเพื่อจะกลับราชบุรีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ก็ขอให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย